แม่งสั่นแบบสั่นเป็น ไปพ่อมึงสิสั่น ไปพ่อมึงสิเปิดประตู
แม่มึงอะ
เปิด
ทำไมกูตาย
เฮ้ยมอง ไอ้พี่ไอ้ ไอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยมึงไอ้บังเข้ามาบังเข้ามาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมกูตาย
มอง ไอ้พี่ไอ้ ไอ้
เฮ้ยโอ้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  ไอ้ Foxy มา
ไปยัง
เฮ้ยเฮ้ย
กูปิดเลยกูปิดเลยไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไอ้เหี้ย
ไอ้พี่เปิดให้กูเปิดให้มึงกู
มีห้องไหนมีห้องไหน
อยู่พี่
เฮ้ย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 
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด บอกว่าชิคเก้นจะเดินออกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยไปเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ยผีตายเหรอ <laughs>
ไม่ได้สัตว์
พังมันพัง เฮ้ยเปิดเปิดเปิด บ้า กูจะขับหาพ่อมึงเปิดดิ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยวะ
พี่ผมขอโทษ เฮ้ย พี่ผมขอโทษ
ไอ้ฟิว
ดูเนี่ย
bro bro
แม่งมีห้องใหม่ด้วย
bro bro เปิดประตู bro เปิดประตูเปิดประตู bro
ว้าว
เปิดเลย
bro
ว้าว
เราเล่นเกมหนีสัตว์ประหลาดหนีหุ่นยนต์
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมึงจะเปิดทำไม
เฮ้ย เปิดหาพ่อมึงอะ
ว้าว
ดูอยู่นี่ หลังข้างไปตามมาพี่หลังมึงหลังมึง
เฮ้ย
เปิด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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยไป
มึงไปนะพ่อมึงอ่ะ
วะ
เปิด
แม่มึงโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย ไอ้เป้าเอา
เปิดเปิด
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ย โอ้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 พี่พี่พี่ใจเย็นพี่
เฮ้ยไอ้ฟิวไอ้ฟิวไอ้ฟิว
เดี๋ยว
เฮ้ย
ฮะ
อ๋ออีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์
เหี้ยฟ็อกซี่เวอร์ชันไหนเนี่ย
เหี้ยหนี หนีหนี
แม่
อุ้ย
หนี
มึง
โอ้
ห้องน้ำมีอะไร
แม่มึงมันมาอีก
เหี้ย ฟ็อกซี่เวอร์ชันอันที่ไอ้สัตว์
เปิดประตู
ตัวเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ยโอ้ยโอ้ย
กูเลื่อนไหลไม่หยุดกูเลื่อนไหลไม่หยุดเฮ้ยไฟเปิดแล้ว ไหนวะ เยสอ๋อเหมือนเราชีวิตรอดได้ไงเป็นอีเวนต์ เอ้ยกูจะตายทุกคน
ไอ้เหี้ยโคตร แม่มึงอ่ะไอ้เหี้ย
รู้แหละกูไปแอบแล้วกูไปแอบแล้ว กูอยู่ในโหมดเอาชีวิตรอดแล้ว
Bro bro
แน่จริงก็หากูไม่เจอ
ไม่ <laughs>
เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ย